โอเคผมก็สวัสดีด้วยนะครับอยู่ในช่องทีนะครับอยู่ในเกม Line Ranger นะในวันนี้นะครับตู้โคตรแสงมันได้เข้าตู้ กาชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมและผมเนี่ยโคตรอยากได้ ทางด้านของบราวนักร้องหรือว่าบราวร็อกนั่นเองนะนี่เลยบราวนักร้องนะผม มีตัวอะไรโอ้โหบราวแมวกลก็มีนะโอ้มีทุกแสงเลยเนาะโอเคครับ ก็ในวันนี้นะผมจะเอามันมาครอบครองนะบราวร็อกนะไม่บาวล็อกก็ขออนุบิสไม่ก็อุ้ยไก่ทองก็น่าสนใจนะไก่ทอง อัศวินก็ได้เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแต่อยากได้ไก่ทองเหมือนกันว่ะโอเคครับแต่แน่ๆคือบาวล็อกต้องมาก่อนมาลุยกัน โอเคครับก็เดี๋ยวลุยเลยแล้วกันจังหวะนี้มา เอาดีๆหน่อย GM เอาดีๆหน่อยโอเค ปึ้งโอ้โหอีกนักกอล์ฟไอโปนักกอล์ฟไม่เอาสิโอเคต่อครับผม โคตรอยากได้บาวล็อกเลยนะเพราะว่ามันจะมาเสริม damage แสงให้ผมอย่างหนักเลยนะโอเค ได้หรือเปล่ามาหรือเปล่าถ้ามันมาเดี๋ยวมันมาเอง เดี๋ยวมันมาโอ้โหเจสสิก้าวะไม่เป็นไรนะผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคลุยต่อเพราะว่าเรามีตั๋วกาชา99ใบนะก็เดี๋ยวสุ่มให้แม่งหมดเลยนะผมโอเคโอเคมา ขอสักตัวได้ไหม อยากได้ตัว support อะ โอ้โหผ้าคลุมชมพู support น่าจะเป็นทางด้านของบาวไกทองนะ ใส่ support นะโอเคครับแท้งก็อยากได้แต่ว่าคือแท้งเนี่ยผมมีเยอะเยอะอยู่นะแต่ว่าก็อยากได้เสริมนะแต่ได้ support มาแบบตีไกลไกลทองเนี่ยไกลทองก็อยากได้นะ โอ้โหอลิสขาล็อกว่ะโอเคไม่เป็นไรนะแต่ได้แน่สุดคือบาวล็อกเลยบาวนักร้องนะผมมันจะมาเสริม damage มากโอเคครับลุยต่อ ถ้าสมมุติว่า99ตัวกาชาไม่มานะ ผมขอทำการยัด300 ruby ใส่ไปสักหน่อยแล้วกันหยอดสักหน่อยแล้วกัน300 ruby นะเพราะว่าผมอยากได้จริงๆนะกว่ามันจะมานะโคตรแสงนะส่วนโคตรมืดเนี่ยผมต้องดูอีกทีก่อนว่าผมจะเอาหรือเปล่าแต่ว่าผมลังเลว่าผมจะเอาหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าจะเอาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวผมเก็บตั๋วกาชาไปรอ collabo เลยดีกว่า แล้วก็เก็บ ruby อะไรไปนะโอเคครับ ลุยโอ้โหนักภารกิจมูลว่ะ โอเคเหลือ69ใบ ลุยกันต่อนะผมมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อย มันก็มาให้ผมนะ เชื่อผมว่ามันต้องมาแน่ๆผมเชื่ออย่างนั้นนะคนดูนะ ปึ้งโอ้โหนูบาวล็อกโอ้โหบาวเด็กประถมเฉยโอเคครับ อุ้ย มาหน่อยอัศวินก็ได้อัศวิน <laughs> โอเค อัศวินก็ได้นะ ขอเลยมาให้ผมหน่อยเหอะ แสงสักตัวก็ได้อะขอหน่อยเหอะมา ผมบอกเลยถ้ามามีบันเทิงแน่ๆถ้ามาโอ้โหโหนี่เล่นน้ำอุ้ยเกาหัวแล้วตอนนี้คือเกาหัวแล้วโอ้โห ทีมผมมันต้องการ support อะ GM โอ้ยอยากได้ไก่ทองว่ะมาหน่อยไก่ทอง เฮ้ยไก่ทองเนี่ยเป็นตัวที่เหมือนตำนานบางคนเขาจะมาเล่นกันนะเพราะว่ามันเป็น combo ตัดแร่เนาะ โอ้โหเทพวีนัส ไม่เอาดิ GM อุ้ยทำไมคุณไม่ให้ผมเลยอะตัวกาชาผมเห็นคนอื่นสุ่มได้5ใบ10ใบออกผมสุ่มมาจะโอ้โห40กว่าใบแล้วโอเค ลุยต่อเฮ้ยไม่ให้กูเลยเหรอ ปึ้งโอ้โหบาวนักเล่นบาวนักดำน้ำอะไรยังไม่เอา GM โอเคขอออกแป๊บนึงโอ้ตั้งสติแป๊บนึงนะ โอเค มา หน่อยเหอะ จริงนะเว้ยมาหน่อยมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมขอรับตั๋ว1ใบก่อนนะเพราะว่ามันจะได้ครบ50ใบพอดี โอเคครับ ในจังหวะนี้10ทีสุดท้าย ต้องมาสักตัวผมพูดที่คำเดียวไม่มาผมยัด ruby 300 ruby ใส่เลย ruby เนี่ยผมจะหาเมื่อไหร่ก็ได้ โอ้โหอัศวินเพราะว่ามันรี PVP ทุกอาทิตย์นะผมสามารถขึ้น ทอง2ก็80 ruby อันนี้ก็ได้แล้วเห็นไหมแต่ว่าอันเนี้ยผมต้องรอมันกว่าจะเข้านะผม น่าจะเข้าปีหนึ่งป่ะปีหนึ่งมาทิ้งป่ะไอ้โคตรแสงโคตรมืดอะเดือนมกรา โอ้โหเจม ทีโอเคเหลือ40ทีเอ้ยไม่ใช่40ที14ทีสุดท้ายเนาะเอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่วะไม่รู้เหมือนกันโอเค8ที8ทีสุดท้ายนะผมโอเคมา ไม่มา บันเทิง มา มูนักปั่นก็ไม่แย่ผมพูดได้คำเดียว แต่ไม่เอาเคสเอ็มนะมีแล้วนะผมไม่เอานะโอเคไอดีหลักของผมนะ มาหน่อย มาหน่อยโอ้โหโคนี่ชุด โอ้ยมาชูมิคุชูชิมุโนอะไรไม่เอาดิเฮ้ยจีม ไม่เล่นกันดีโอเคครับ ขอเบาล็อกทีเดียวจบเลยทีเดียวคือจบเลยเก็บตัวไว้โคลาโบเลยมาหน่อยมาโอ้โหแซลลี่กับมือลึกลับ ทำไมวะ GM วะ มาหน่อยขอแสงสักตัวอุ้ยเปิดมา50กว่าใบแสงยังไม่ออกสักตัวเลย เฮ้ยแม่งออกยากจัดไม่เละแตกมั้งวะ โอ้โห โอเคโอ้โหดาวินชีมีแล้ว ปั้นแม็กไปแล้วดาวินชียังไม่เอาแล้วโอเค มาหน่อย GM มาหน่อย โอเคครับไป ลุย ปึ้ง อาริสขาล็อก ล็อกแล้วตอนนี้คือล็อกแล้วคือผมมาล็อกมงผมแล้วตอนนี้ล็อกยูท ล็อกยูทจัดตอนนี้นะโอเค โอ้โหเอ้ย มาหน่อย จิมมาหน่อยโอ้โหนักมายากลว่ะ ส่วน ID รองผมนะผมจะเอาไปเปิดมืดนะผมเพราะว่ามืด meta เยอะมาก แล้วผมก็จะมีเกียร์ด้วยไงเกียร์อัปเกรดมืดนะผมก็เลยจะเปิดมืด แต่ว่า ID โอ้โห เจมนักเวทไม่เอาดิ แต่คือ ID หลักของผมเนี่ยมันต้องการจริงๆว่ะคนต้องการคนนี้จริงๆครับบาวล็อกว่ะ ต้องการบราวจริงๆอ่ะผมพูดได้คำเดียว ถ้ามา ผมแบบไม่รู้จะเกิดแบบว่าหล่อเท่แบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับผมโอ้โหช็อกเค้กว่ะ เฮ้ย GM จะหมดแล้ว หมดแล้วนะเนี่ยโอเค โอ้โหรอบท้ายแล้วปะ โอ้โห โดนว่ะ โอ้โหไอเอ็ดเวิร์ด โอเคครับ โอ้ย หนักอะตอนนี้คือหนักอะ300 ruby วัดกับมันจริงๆขอตัวนี้ ตัวนี้คือคุยกันยาวจัดคุยกันยาวไม่รู้จะยาวยังไงละคุยกันเป็นปีอะ แต่ถ้า ผมต้องการแค่2ตัวคือเบาล็อกกับเบาไก่ทองถ้ามาคือโคตรฉาย ลุยมาให้ผมหน่อย ชาละวันก็ได้ไก่ทองก็ได้เชี่ยเบาล็อกก็ได้ได้หมดแหละมา หน่อยวะเจมขอหน่อย ช็อตโอ้โหทาโก้ โอ้ย อู้ มาดิ เชี่ยมันต้องอย่างนี้หรอวะ โอ้โห โอ้โหนึกว่าเบาล็อกอุทานไหม โอ้โห โอ้โห โอ้โหมาตัวเดียวแต่ได้อยู่ โหอยากได้อยากได้อยากได้สวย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  โอ้โหหล่อจัด โอ้โห มีคนทักมาในผมนะบอกว่ารีวิว ID หลักให้ดูหน่อยอะไรอย่างงี้เดี๋ยวผมจะจัดทีม ID หลักให้ดูนะโอ้ไก่ทองแบบหล่อจัดเอาไปยิงเลย โอ้แล้วมันใช้แร่น้อยด้วยไงประเด็น อ่ะเดี๋ยวผมขอจัดทีมหลักก่อนละกันนะผมทุกคนกินโทคิไป โอเคก็เอานี่ทีมหลักของผมนะ กบยังไม่ใช่กบไม่ใช่กบนี่ตัวนี้อาริสกับเชสเตอร์แล้วก็ อันนี้นะ โอเค อันนี้คือทีม P100 ที่ผมจัดไว้นะทีม P100 ผมนะ เดี๋ยวเอาออกก่อน คือผมจัดทีมอย่างนี้เล่นไปนะก็ขึ้นประมาณทอง2นั่นแหละทอง2ทอง1เนี่ยประมาณนี้นะผมก็ได้เก็บ ruby อยู่โอเค โอ้โห KSM เอาไปเลยแล้วก็ดาวลืมศาสดาผมได้ยังไงว่าดาวินชีโอเค อันนี้นะผมเป็นทีมของผมนะทีมหลักนะนี่ ID หลักของผมนะ คือผมจะปั้นดีหรือเปล่าวะบาวไกทองเนี่ยผมต้องดูก่อนนะ แต่ถ้าไม่มีแสงอันนี้ก็อาจจะปั้นนะบาวไกทองนะ เพราะว่ามีกบน่ะ ไม่ใช่ไอ้กบอันนี้กบแดงนะคือกบอัน hyper นะผมมีเท่าไหร่ไม่รู้เลยผมไปดูก่อนเดี๋ยวขอแลกกบก่อนละกันนะผมทุกคน เอาโอเค แลกมาแล้วนะ เดี๋ยวไปใส่บาวไกทองหน่อย3ตัวก็ใส่ได้3ตัวก็ใส่ได้ ก็ในตอนนี้นะผมจะได้ หูไก่ทองผมบอกเลยมันเป็นตัวที่ตีโคตรไกลมันตีตั้งแต่หน้าป้อมอ่ะคนดู โอเคเดี๋ยวใส่เกียร์มาหน่อยละกันรองเท้าอยู่ไหนคือเราเป็นสายฟรีเราก็ใส่เกียร์ฟรีไปนะผม เดี๋ยวรอสุ่มเกียร์เลยเดี๋ยวรอสุ่มเกียร์เลยโอเคมีรองเท้าผมแลกรองเท้าไว้นะเดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันโอเคใส่ไปก่อน อุ้ย อ่ะ กระเป๋าแล้วกันกระเป๋าโอเคส่วนข้างหน้าเนี่ยเอาข้างหน้ายังไม่ใส่ก็ได้ยังไม่มีนะ เดี๋ยวค่อยไปถอดเดี๋ยวค่อยโยกเกียร์นะผม โอเคครับก็ คลิปนี้ได้บาวไก่ทองว่ะ แต่ว่าผมอยากจะทำให้มันแบบเป็นร่าง แม็กเลยว่ะแม็กไอสีทองนะผม แล้วคือในตอนนี้นะผมจะไปทำการแลกอีกตัวนะเพราะว่าเมื่อกี้ได้จากทำ quest มานะผมโอเคอ่ะแลกมาแล้วนี่หล่อจัดบาวสิทธิ์จอมขมังเวทนะผม140แล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บวัตถุดิบเพื่อเอามาปั้นบาวไก่ทองให้ขึ้นร่าง hyper นะผม โอเคอ่ะเดี๋ยวผม จบคลิปนี้ค่อยไปเก็บแล้วกัน ขอทำการรับ ruby ก่อนละกันนะคนดูนะ5 ruby ก็มีค่านะผม ผมบอกเลย5 ruby ก็มีค่านะจะจังหวะนี้นะผมโอเค อ่ะ10 ruby เลยนะผมอัพตัวไหนไว้วะผมก็จำไม่ได้แล้วนะโอเค โหหล่อจัดโอเคโอ้โหขาดค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเดี๋ยวผมเข้าไปหาเก็บนะผม โอเค อ่ะ ก็เฟี้ยวเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมขอทำการแลกก่อนผมว่าผมนี่อ่ะเดี๋ยวแลกก่อนเหลือครั้งเดียวว่ะโอเคไม่เป็นไรที่เหลือค่อยไปเก็บเอานะผมอันแรกไอ้ลุงนี้แล้วกันโอเคอ่ะแลกให้หมดเลยโอเคครับก็ไอดีหลักผมนะได้บาวไก่ทองมาก็ถือว่า เจริญเติบโตอยู่นะ ไอดีผมเจริญเติบโตอยู่นะคนดูนะโอเคอ่ะผสมก่อนเลยละกันนะผม นี่ผู้จัดการนะผมเฟี้ยวเลยเฟี้ยวไก่ทองก็โอ้โหผมเห็นตำราก็หยิบมาใช้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นตัดเล่นะแล้วก็ มันสร้างร่างโคลนนี่เนี่ยถ้า hyper ใช่ปะมีสร้างร่างโคลนด้วยนะผม หล่อจัดผมพูดได้คำเดียวแล้วมี buff วิ่งให้เพื่อนด้วยคือตอนนี้ในตอนนี้ทีมผมมี buff วิ่ง2ตัวนะผมบอกลองเล่น PVP ดูแล้วกันมา โอ้ทีมแรกเหรอมีการบินอะ โอเคลุยเลยแล้วกันไม่สนใจหรอกจังหวะนี้บินมีการบินแล้วไงอ่ะ โอเคทีมที่1ก่อนแล้วครับผมเพราะว่าผมไปเล่นทีมที่5ไงประเด็นโอเค อ่ะ มา โอ้โหบาวไก่ทองแม่งหล่อเท่นี่เนี่ยคือมันบัฟวิ่งให้เพื่อนด้วยนะผมแม่งโคตรหล่อโอเคแล้วเราก็เอาบินไป ตีบ้านเขานะผมโคตรหล่อเท่ผมพูดได้คำเดียวอู้เขาแข่งมากดโล่ดิ จังหวะนี้กดโล่แล้วยังไงอ่ะตัวบินเขาก็ไม่ไหวตัวบินเขาอยู่ไหนก่อน นี่ดูโอ้ บิน โหบินผมสุดยอดอ่ะ ก็คือโอ้โห แม่งเท่เกินวะโอเคครับ โอเคสวยอ่ะขึ้นทอง2นะนี่คือผมจะขึ้นประมาณนี้แหละประมาณทอง2ทอง1แล้วแต่สัปดาห์นะครับผม ประมาณนี้ผมก็ ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมต้องลาไปก่อนละโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ